ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพรบ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ ประตูสู่แคว้นดินแดนใต้มากมายด้วยทรัพยากร
วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการสหกรณ์จังหวัด
นี่แหละชุมพรชุมพรบ้านเรา
พบประชาชนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรกรนะครับก็พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำหลังสวนนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรของเรานี่เองนะครับกลุ่มเกษตรกรแห่งนี้นะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรที่จดทะเบียนจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับโอ้โหตั้งมานานมากนะครับสี่สิบเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับการประกอบการของที่นี่นะครับส่งผลให้เศรษฐกิจความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำการประมงที่อยู่ในเขตปากน้ำหลังสวนนะครับได้รับผลดีและก็สร้างมูลค่าเพิ่มมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเยี่ยมชมกลุ่มเกษตรกรทำประมงหลังสวนกันนะครับว่าทางกลุ่มเนี่ยนะครับเขาได้มีการบริหารจัดการยังไงนะครับแต่เท่าที่เห็นนะครับโอ้โหรับโล่มากมายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโล่นะครับโล่เกียรติยศนะครับจากสถาบันเกษตรกรดีเด่นนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับปี หกสาม นะครับกลุ่มเกษตรกร ทำประมงดีเด่นอีกแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มีโล่ประกาศเกียรติคุณดีเด่นอีกหนึ่งโล่นะครับเพราะฉะนั้นการันตีได้ว่ากลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับว่ากิจกรรมของกลุ่มนะครับเขาทำอะไรกันบ้างถึงได้รับโล่ดีเด่นมากมายเหล่านี้เชิญตามผมมาเลยครับ อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
คุณสุรพรสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็ถือโอกาสนะครับมาเยี่ยมนะครับกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำหลังสวนนะครับทราบข่าวว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับแล้วก็จดทะเบียนจัดตั้งมา หลายสิบปีนะครับจนได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับหลายๆหน่วยงานก็มาช่วยกันสนับสนุนนะครับในส่วนของอาชีพชาวประมงนะครับก็มีสินค้าที่สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้อย่าง มากมายนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาพบกับทางท่านประธานของกลุ่มเกษตรกรนะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตพูดคุยกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสิริเพชรสารชากรค่ะประธานกลุ่มเกษตรกรชาวประมงปากน้ำหลังสวนนะคะ
ครับอีกท่านหนึ่งครับเชิญแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับผมคุณสุรพรแสงสุวรรณครับเป็นเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโส ดูแลกลุ่มประมงทำประมงปากน้ำหลังสวนครับ
อืมครับผมก็ยินดีนะครับที่ได้มาเยี่ยมทั้งสองท่านนะครับก่อนอื่นนะครับอยากจะทราบว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับจัดตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
กลุ่มเดิมทีกลุ่มเกษตรกรเนี่ยก็ตั้งมาเดิมทีพศหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ก่อนที่ว่าเอ๋จะมามาเข้ามาอยู่มามาเป็นสมาชิก
ครับ
แล้วก็ เขาทำทำกันเนี่ยประมงเพราะว่าเอ๋เริ่มเอ๋เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาเป็นสมาชิกประมาณปีปีสี่ห้าปีสี่ห้าพอปีสี่หกก็มารับประธาน เอาเป็นประธานประธานกลุ่มเราก็เริ่มมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันเข้มแข็งยิ่งขึ้น
อืม อ๋อครับผมครับผม
ค่ะ จนปัจจุบัน
ครับก็เป็นกลุ่มที่ตั้งมานานมาก
นานมากค่ะ
นะครับตั้งแต่สมัยกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์เองนะครับก็รับภารกิจนั้นต่อมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ในการรวมกลุ่มเนี่ยนะครับเราได้อะไรบ้างครับจากการรวมกลุ่มเกษตรกรนะครับทำประมง
การรวมกลุ่มหนึ่งดีอย่างที่ เราทำอะไรเราปรึกษาเราเราประชุมก่อนแล้วเราถึงจะมาทำ
อืม
แล้วเราจะได้หลายไอเดียหลายความคิด
ครับ
แล้วก็จะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งด้วย
อืมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับหลายๆกลุ่มเนี่ยยังมองภาพไม่ออกนะครับว่าการรวมกลุ่มเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ได้ได้ฟังจากตัวจริงเสียงจริงนะครับว่ามันเป็นการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับชุมชนนะครับและกลุ่มของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับจาก
ค่ะ
ใช่
ส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับในส่วนของด้านการตลาดเนี่ยนะครับเห็นผมเห็นมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกุ้งน้ำพริกปลานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวให้ท่านประธานเนี่ยลองแนะนำหน่อยครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ น้ำน้ำพริกน้ำพริกเราจะมีตอนนี้สิบสิบสองผลิตภัณฑ์นะคะน้ำพริกแต่เด่นๆคือน้ำพริกกุ้งเสียบชาวเล
อ่ะเริ่มเลยลูก
อืม
น้ำพริกกุ้งขาวคั่วแห้ง แล้วก็น้ำพริกไข่เค็มน้ำพริกตะไคร้ ไตปลาอบแห้งอะไรที่เป็นมาจากประมงเราจับมาแปรรูปได้หมด
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีปลาปลาตัวเล็กตัวน้อย
ครับ
ที่ได้จากประมงก็มาส่วนอันนี้เป็นปลาข้างเหลืองเนื้อปลาข้างเหลือง สมาชิกของเราเป็นผู้ แล่ แล่มาให้ส่งส่งกลุ่ม
วัตถุดิบมาจาก
อืม
วัตถุดิบมาจากสมาชิกค่ะ
สมาชิก
อืม
นะคะมาส่งกลุ่มแล้วก็นี่อันนี้อันนี้เป็นเนื้อส่วนอันนี้เป็นก้าง อันนี้เป็นก้างของปลาข้างเหลือง
อืม
อันนี้แคลเซียมสูงมากค่ะแล้วตัวนี้ขายดีค่ะ
อืม
ลูกค้าลูกค้าตอบรับดี
กิน กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้
ครับ
กับแกล้มก็ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อันนี้อันนี้มามาจากสมาชิกนะคะสมาชิกส่งนำมาส่งเรา
ครับ ครับ โอ้โห
ค่ะ
ครับเยี่ยมมากเลยครับและในส่วนของการตลาดเนี่ยเราเดินการตลาดยังไงบ้างครับ
ค่ะ การตลาด เราทำมาเยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้ที่เหลือจริงๆเราเน้นขายตรงกับลูกค้าออกงานอีเวนต์ออกงานที่ราชการ
อืม ครับ ครับ
ราชการจัดออกงานโอท็อปออกงานของสหกรณ์แล้วก็ลูกค้าส่งขายออนไลน์
อืม
อืมขาย
ครับ
Facebook
ออนไลน์
อ๋อ
ส่งขายออนไลน์ค่ะ
ครับ
บางครั้งก็มีไลฟ์สดมั่ง แต่เป็นบางครั้งตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน
อ๋อกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดีนะคะ ลูกค้าซื้อซ้ำมากค่ะ
อืม
ลูกค้าซื้อซ้ำจำนวนมาก
ครับ
อย่างขายออนไลน์นี่ตัวเลขขยับขึ้นไหมครับ
ก็ขยับนะคะ ขยับ
อืม ครับผมแล้วสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับที่ว่าได้รับกระแสตอบรับมากที่สุดครับ
เป็นน้ำพริกค่ะน้ำพริกไข่เค็มน้ำพริกกุ้งไข่เค็มน้ำพริกน้ำพริกกุ้งเสียบ
อ๋อ ครับ ครับส่วนมากส่วนมากเขาซื้อผ่านออนไลน์หรือว่าจากงานอีเวนต์ฮะ
ค่ะ ซื้อ อีเวนต์ก็เยอะอีเวนต์ไปขายแล้วเขาก็โทรกลับมาซื้อซ้ำค่ะ
อันนี้เรามีตัวอย่างให้ชิมใช่ไหมเวลาผ่านร้าน
อืม
มีค่ะเราจะต้องมีตัวอย่างให้ลูกค้าชิมค่ะ
มาเนี่ย อ่า
ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ไปออกบูธเนี่ย เราเราทำประมงทุกอย่างมีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างลูกค้าเข้าร้านเราต้อง
ก็ชิมก่อน
ชิม เราจะต้องได้ตังค์จากลูกค้า ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
อ๋อ
เพราะผลิตภัณฑ์เรามันมีหลากหลาย
ครับ อ๋อครับผมเห็นมีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายเนี่ยนะครับเวลาเราผลิตเนี่ยนะครับกลุ่มเราบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
นะคะ กลุ่มบริหารจัดการก็วัตถุดิบเราก็เอาจากพื้นพื้นพื้นที่ว่าเรามีปากน้ำหลังสวนนะคะไปเป็นปลาทะเลนะคะ
อืม ครับ
เราก็มีเราก็มาช่วยกันเวลาเวลาผลิต วันนี้ผลิตนะ เราก็เรียกกันรวมตัวผลิตแล้วเราก็ให้ค่าตอบแทนสมาชิก
อืม
เวลาไปออกงานอีเวนต์เราก็มีค่าตอบแทนให้สมาชิก
อ๋อครับ ครับ อืม
คือง่ายๆว่าสมาชิกที่เขามีเวลาว่างก็มาช่วยทำตามวันที่ทางกลุ่มได้นัดหมาย
ครับ
ใช่ค่ะ
พอกลุ่มนัดหมายเนี่ยสมาชิกแทนที่ว่าเขาจะอยู่บ้านเฉยๆก็มาช่วยทำของไอ้มีรายได้เพิ่มอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
แล้วก็วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็คือมาจากสมาชิกเป็นส่วนส่วนใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
นี่ส่วนใหญ่
ครับโอ้เยี่ยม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 มากเลยครับ อ่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เดี๋ยวขออนุญาตถามในส่วนของฝั่งส่งเสริมสหกรณ์บ้างนะครับอ่าซึ่งวันนี้นะครับคุณสุรพรนะครับก็ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วม
ครับ
อ่าพูดคุยกันวันนี้นะครับ
ครับ
อ่าภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์เรานะครับนอกจากจะช่วยส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็ยังมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรให้มีความ
อืม
เข้มแข็ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในแนวทางในการส่งเสริมของอ่าของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างครับ
อ่า ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่ากลุ่มเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยคือทำอะไร แล้วเราทำตามที่เขามีความต้องการ ถ้าเราสมาชิกไม่มีความต้องการในการ ทำเนี่ยทำยังไงเราก็ไม่มีโอกาสที่ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จได้
อืม
มีเจ้าหน้าที่มาสอนแนะในเรื่องของการจัดทำบัญชีการเก็บสินค้าการทำยังไงให้คุณภาพสินค้ามันดีขึ้น
ครับ อืม
แล้วช่องทางการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ต่างๆเนี่ย เราก็พยายามช่วยในการ สร้างในเรื่องของการ packing อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คือช่วยทุกทุกทุกช่องทางที่ทางทางเราได้เข้ามามาดูแล
อืม อืม
แล้วก็เน้นหลักเลยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งสมาชิกมีรายได้สมาชิก
ครับ
มีการนำวัตถุดิบของเขาเนี่ยมาจำหน่ายให้กับกลุ่มเพื่อให้ให้มูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะนี่ก็นี่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อืม อืม
คณะกรรมการ
ครับ
เขาต้องมีความตั้งใจที่จะทำตัวนี้ด้วยถ้าไม่มีความตั้งใจเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จคงจะยาก
โอ้ อืมครับผมโอ้สรุปได้ดีมากเลยนะครับในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้การช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
เหมือนที่พี่สุรพรพูดไว้
ครับ
เรื่อง
เงินทุนอะไรอย่าง
ถ้าขาดเงินทุน
ครับ
ก็ช่วยเราจะแบบว่าให้เขามาดูแลเรื่องบัญชีหรือว่าช่วยแนะนำเรา
อืม
อ๋อ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ช่วยเราทุกเรื่องค่ะ
อ๋อครับผม
ให้กลุ่มไปได้
ครับผมฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็มาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเงินทุนนะครับก็มีเงินปลอดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับทางกลุ่มเองก็ไม่ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ของเราก็ ยินดีมาช่วย
ครับ
นะครับก็โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานแล้วก็คุณสุรพรนะครับที่ให้โอกาสทางทีมงานรายการสหกรณ์จังหวัดพบประชาชนนะครับได้มาเยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำหลังสวนนะครับก็ สินค้าก็มีหลากหลายมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่รับรับชมคลิปนี้อยู่นะครับท่านเกิดสนใจนะครับที่จะ มาเยี่ยมหรือว่ามาอุดหนุนสินค้าของกลุ่มเกษตรกรนะครับท่านก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับอาจจะมาที่กลุ่มโดยตรงก็ได้
ได้เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านบอกสถานที่ตั้งของกลุ่มนิดนึงครับ
ก็กลุ่มเกษตรกรประมงปากน้ำหลังสวนอยู่ที่
ทางเข้าโรงเรียน
ทางเข้าโรงเรียนปากน้ำหลังสวนวิทยาค่ะ
ออกมากี่กี่เมตร
หมู่หมู่ที่ห้าเข้าเข้าจากทางปากทางประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
อืม
นะคะแต่ถ้าทางทางที่จะไปปากน้ำนะคะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะหรือไม่ก็
โทรมาเบอร์โทร
ดูโทรโทรมาได้ค่ะศูนย์แปดแปดหกหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งสี่ ถ้าใน เฟซบุ๊ก ก็เข้าไปในกลุ่มเกษตรกรประมงปากน้ำหลังสวนได้เลยค่ะ
อืมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็นี่ก็เป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชุมพรของเรานะครับได้เข้ามาดูแลแนะนำส่งเสริมจนประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้โอกาสทีมงานของเรานะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลทั่วไปก็ได้รับชมด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ตามที่เราแพ็คเป็นเป็นกล่อง
อืม
เป็นกำแบบนั้น
เราจะแพ็คถุงละห้าโลมาส่งลูกค้าลูกค้าไปบรรจุเอง
ครับ ครับ แล้วเวลาส่งเราส่งไงครับส่งทางเคอรี่ทางอะไรพวกนี้ครับ
ส่งค่ะส่งของเราส่งแฟกซ์
อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้มีไปรษณีย์มาติดต่อให้ราคาถูกกับทางกลุ่มแล้ว
เพื่อลดต้นทุนในการ
อืม
ใช่ใช่
ส่งมากขึ้นเราก็จะมีกำไรมากขึ้น
ครับ
มีรถรถห้องเย็นอะไรก็มีเรียบร้อยก็แค่ว่า
อ๋อ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณกี่กิโลครับเดือนหนึ่งที่เราส่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยมี
สหกรณ์
เดือนหนึ่งแล้วแต่ออเดอร์แล้วแต่งานที่ว่าถ้าว่าปกติไม่ติดโควิดไม่อะไรก็ก็ก็มากอยู่นะคะ
อืม
เพราะน้ำพริกของเรานี่เราส่วน
ครับ เทคเกอร์
อันอันนี้อันนี้ไม่ไตปลาอบแห้ง
อ๋อไตปลาอบแห้ง
แต่เนี่ยอร่อยกินกับข้าวร้อนๆแล้วไข่ต้ม
อืม
อื้อหือไม่ต้องบอกใครเลย
โอ้ไม่ต้องบอกใครเลย
เก็บกินคนเดียวให้หมด
ของของเราจะเก็บได้นานเพราะใช้อบเราใช้เราใช้ตู้อบอบครั้งหนึ่งประมาณสองชั่วโมงอะ
อืม
รอบละครึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ต้องใส่ตู้เย็นตั้งข้างนอกได้เลย
ครับ ครับ
สามารถตั้งข้างนอกไว้สี่ห้าเดือนสบายๆไม่ต้องกลัวจะเสีย
อืม อ๋อ
ผ่านการอบ
กลัวกลัวว่าจะไม่ถึงอ่ะเพราะกินกันหมดก่อน
กินหมดก่อน
<laughs>
กินหมดก่อน
โอเคครับผม
เขาบอกว่าที่นี่
ประมงรังนกชุม
อืม เป็นไงดูพอ
ไม่ได้ไง
โอ้เยี่ยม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 
แคลเซียมเยอะ
อืมแคลเซียมเยอะ
กินแล้ว ข้อเข่าดี
<laughs> อร่อยครับอร่อย
ดินแดนแห่งนี้คือชุม
เกษตรกรทำประมงปากน้ำหลังสวนเฮ้
บ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลาย แรมราจากฟ้าชุมพรไป จะไกลแค่ไหนนานเท่าใดใจเฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพร